สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mali Love Tarot Channel นะคะ วันนี้นะคะ Mali มีเป็นคลิป pick a card นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ทำนายกันนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า เขาคิดอย่างไรกับรูปที่เราส่งไปให้เขานะคะ คุณส่งรูปอะไรไปให้เขานะคะ หรือว่า เอาเป็นรูปนั่นแหละเนาะว่าเป็นรูปอะไรใดๆก็ตามนะคะ คุณลองนึกถึงภาพนั้นนะคะ แล้วก็คิดดูซิว่า รูป ที่คุณส่งไปให้นะเขามีความรู้สึกหรือว่าอาจจะเป็นรูปของคุณหรือรูปอะไรใดๆก็ได้นะคะ แล้วก็มาริก็จะมาเช็คกันนะคะ ตัวเลือกวันนี้นะคะจะเป็นตัวเลือกรูบิดนะคะ มี 3 แบบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูบิดแบบนี้ 3 แบบนะคะ มาให้คุณได้เลือกกันนะคะ แล้วพอเลือกได้แล้วเราก็จะไปฟังคำทำนายกันนะคะ มาริจะเริ่มอ่านจากคนที่เลือกรูบิดนี่คือ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ เราลองมาเช็คกันนะคะ กับความรู้สึกของเขากับรูปภาพที่คุณส่งไปให้ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ มาริจะไปเริ่มไปอ่านกับคนที่เลือกรูบิด ชิ้นนี้นะคะ ของคุณกลุ่มที่ 1 นะคะ คุณส่งภาพอะไรไปให้เขานะ คะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะคะ เรามาเช็คกันก่อนว่าคุณส่งภาพอะไรไปให้เขานะ ภาพที่คุณส่งไปให้เขานะคะ อาจจะเป็นภาพที่เกี่ยวกับคุณกำลังทำงานนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะ คุณอาจจะกำลังเขียนหนังสือนะคะ หรือว่าคุณอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นภาพที่แบบ คุณอาจจะนั่งชิลๆอยู่คนเดียว แต่ว่าจะเป็นภาพที่คุณหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านหรือแบบแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะภาพของคุณจะเป็นภาพเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในรูปแบบใดๆก็ตามนะคะ งานของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ นั่นน่าจะเป็นภาพที่เกี่ยวกับคุณแบบกำลังนั่งทำงานอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ แบบ นั่งทำงานเหงาๆแบบตั้งใจทำงานอยู่นะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับ พอเห็นภาพคุณแล้วนะ คุณแบบ นั่งทำงานอยู่นะคะ แล้วเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกโชคดีจังเลยนะ รู้สึกว่าคุณแบบขยันมากเลยนะคะ รู้สึกงานขยันมากเลย แล้วคุณเป็นคนที่เก็บงานรายละเอียดค่อนข้างที่จะแบบ เยอะนะคะ แล้วก็แบบ แต่มันดูเหมือนว่าความรู้สึกของเขาน่ะ ในการที่เขาเห็นภาพของคุณ เขาดีใจนะคะ ดีใจนะคะ เหมือนได้รับของขวัญ เหมือนมีแบบ เหมือนแบบคุณอาจจะไม่ คุณกับเขาอ่ะ อาจที่จะ ยังไม่ได้สนิทสนมกันมากนะคะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยที่คุณแบบ ส่งรูปมาให้มันเป็นเหมือนแบบว่าโอกาสที่จะสานสัมพันธ์อ่ะมันมีนะคะ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าบางคนที่แบบไม่กล้าที่จะส่งข้อความ หาคุณนะคะเขาอาจจะไม่กล้าที่จะส่งแต่ก็คือแบบเขารอให้คุณเป็นคนที่ส่งมาอย่างนี้นะคะพอคุณส่งรูปมาปุ๊บมันเลยมีความรู้สึกว่า เอ้ยนี่คุณกำลังทำงานแล้วมันมีความรู้สึกว่าแบบดีใจจังเลยนะคะนี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้แบบว่า สานสัมพันธ์กับคุณอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบดีใจที่คุณแบบคิดถึงเขานะคะแล้วก็ส่งรูปมานะคะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าคุณน่ะกำลังเครียดๆเรื่องงานนะอะไรอย่างนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณแบบกำลังแบบเคร่งเครียดเรื่องงานหรือเปล่านะคะแต่ดีใจที่แบบว่าคุณคิดถึงเขาแล้วก็ส่งรูปมาให้เขาอ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นรูปที่แบบคุณจะเครียดหรือไม่เครียดก็ตามนะคะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าคุณจริงจังกำลังทำงานแบบอย่างจริงจังเลยแล้วอาจจะแบบกำลังเครียดอยู่ก็ได้นะคะ มีความรู้สึกยังไงอีกนะคะ ความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกของความแปลกใหม่นะคะ ความแปลกใหม่ มันจะเป็นเหมือน <laughs> มันจะเป็นความรู้สึกว่าคุณมีไฟในการทำงาน และตัวเขา แล้วมันทำให้เขาอ่ะ มีไฟในการทำงานด้วยนะคะ เนี่ย แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณจะต้องทำงานสำเร็จแน่ๆเลยนะคะ มันเป็นความจริงจังนะคะ เพราะ The Fool มันกลับหัว เนี่ยมันเป็นภาพของความแบบจริงจัง คุณทำงานอย่างจริงจัง แล้วก็เด็ดขาด คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะ แล้ว คุณอาจจะเป็นหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่ายต่างๆนะคะ หรือคุณเป็นคนที่มีความแบบเด็ดขาดแล้วก็จริงจังนะคะ ต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าThe King ขึ้นเนาะ King ดาบขึ้นก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ตั้งใจในการทำงานนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะชวนคุณไปเที่ยวหรือว่าทำอะไรไปชวนคุณไปทานข้าวหรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วทีเนี้ยคุณก็เลยส่งรูปนะคะ เกี่ยวกับแบบทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยไปให้เขานะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อคุณแบบคุณยุ่งอยู่คุณยังไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณกำลังทำงานอยู่คุณไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เลย แล้วเขารู้สึกยังไงอีกนะคะขอ3ใบนะคะ เสียใจจังเลยอ่ะคุณไม่ว่างนะคะ โอ้ยคุณไม่ว่างจริงๆเขารู้สึกว่าคุณแบบ คุณไม่ว่างอ่ะมันมีความรู้สึกว่า ดีใจที่คุณส่งข้อความมาแต่ก็เสียใจที่แบบว่าคุณไม่ว่างคงต้องรอถ้ารอคุณทำงานเสร็จก็คงจะอีกนานอ่ะ ถ้าสมมติว่ารอได้ก็รอนะคะ คงต้องแบบ ต้องรออีกนานแน่ๆเลยกว่าจะได้เจอกันนะคะมันเป็นความรู้สึกแบบว่าโอ้เสียดายเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นตอนแรกอ่ะก็รู้สึกดีใจอยู่หรอกนะคะมันมีทั้งความดีใจ แล้วก็ความแบบนอยเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณทำงานแต่ก็ดีใจนะที่คุณแบบยังบอกเขาว่าคุณทำงานแต่ยังไงมันก็ยังแบบมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันต่อเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าพอเราทักไปแล้วคุณหายไปเลยไงแต่ทีนี้คุณก็ยังมีการโต้ตอบอยู่ว่าฉันทำงานอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ฉันก็ยังยุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีเวลาว่างไปนะคะเนี่ยต้องทำงานหลายอย่างเลยนะคะมันก็เลยแบบว่าโอ้คุณเขาเข้าใจว่าคุณยุ่งนะคะคุณต้องทำงานหลายอย่างคุณต้องรับผิดชอบเยอะนะคะแต่ทีเนี้ยแบบ แล้วถ้ารออ่ะก็คงแบบต้องรอนานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้อง นอยอ่ะรู้สึกว่าแบบนอยนิดนึงนะคะว่าแบบถ้ารอคุณก็ต้องแบบ ถ้ารอได้ก็รอนะอะไรเงี้ยต้องรอนานอะไรเงี้ยนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่1นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฟังสนุกสนุกเนาะ เพราะว่ามันเป็น topic ที่แบบสนุกสนุกน่ะ โอเคสำหรับเราจะไปต่อกับคนกองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือก รูบิกชิ้นนี้นะคะชิ้นเล็กๆน่ารักนี้เลยนะคะ เราไปดูกันซิว่าคุณส่งรูปอะไรไปให้เขานะคะ คุณส่งรูปอะไรไปให้เขานะ สถานที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามารีก็ มาต่างจังหวัดเนาะ สถานเดี๋ยวนะคะ วิ <laughs> เอาใหม่นะคะเอาใหม่ <laughs> ไปเขาใหญ่นิดนึงมารีขอเช็คหน่อยนะคะว่าตั้งสติดีๆนะคะคุณบอกคุณกองที่2ภาพที่คุณส่งไปให้เขาอ่ะภาพอะไรคะภาพอะไรกันนะ โอ้โห เป็นภาพของความสวยงามของคุณนะคะ คุณอาจจะส่งภาพเกี่ยวกับการที่คุณกำลังไปเสริมสวยอยู่นะคะ กำลังอาจจะไปทำเล็บทำผมนะคะ ที่ร้านก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเองที่บ้านนะคะ คุณอาจจะกำลังอยู่ที่ร้านทำเล็บอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เขานะคะ ว่าแบบเนี่ยฉันมาบิวตี้ ฉันมาเสริมสวยอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะกำลังช้อปปิ้งอยู่ แล้วก็กำลังแบบเลือกซื้อเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็แบบว่าเลือกซื้อสีทาเล็บ แล้วก็แบบส่งให้เขาแบบว่าช่วยเลือกสีให้หน่อยสิ สีนี้สวยไหม อะไรประมาณนี้นะคะ คุณผู้หญิงโดยแท้ทรูนะคะ แล้ว เขามีความรู้สึกยังไงนะคะ กับ ภาพที่คุณส่งให้เนาะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาช่วยเลือก <laughs> ก็มีหลายๆอย่างนะคะ มาให้ช่วยเลือก เขาก็รู้สึกคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ว่าจะยังไงนะคะ คุณก็ต้องเป็นเขาน่ะจะเป็นที่ปรึกษาของคุณทุกอย่างเลย เห็นไหมคะ มันมีความมั่นคง มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ไว้ให้พึ่งพิง พึ่งพาอาศัย มันเป็นอะไรว่า ถ้าเขามีเรื่องราวอะไรต่างๆก็ตาม เขาก็จะคอยปรึกษาเราตลอดเลย อะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ก็ดีใจนะคะ ไม่ได้เสียใจนะ มันมีความรู้สึกว่า มีอะไรเขาก็ถามเรา เขาพึ่งพิงเรา อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบ คือเห็นเราเป็นคนที่มีความสำคัญ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ย ความสำคัญของคุณ เห็นไหมคะ อาจจะมีรูปภาพของคุณ ไม่ว่าจะมีอะไรใดๆอยู่ก็ตามนะคะ ในพวงกุญแจของเขาสิ่งที่มันสำคัญก็คือคุณนะคะ เพราะว่าเขาจะให้คุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขา เขาจะทำอะไร เขาจะไปซื้อเครื่องสำอาง จะให้คุณช่วยเลือกอะไรก็ใดๆก็ตาม เขาจะให้คุณช่วยในการตัดสินใจนะคะ อาจจะไปทำทรงผม ทำสีผม ทำเล็บนะคะ ไปสักนะคะ อะไรทุกอย่างอยู่กับการบิวตี้นะคะ เขาก็จะถามคุณก่อนนะคะ แบบนี้ชอบไหมอาจจะไปตัดผมแบบทรงนี้คุณชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแบบว่า หรือว่าทำเสร็จแล้วแบบสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะส่งรูปมาให้คุณนะคะ แล้วทีเนี้ยก็จะมีความรู้สึก แล้วจะมีไม่ใช่สิ คุณจะส่งรูปไปให้เขานะคะ แล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาน่ะเป็นแบบ คุณมีความมั่นคงกับเขา แล้วก็แบบว่า คุณเห็นเขาเป็นคนที่มีความสำคัญนะคะ มีความสำคัญนะคะ ในส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ เขามีความคิดแบบนี้เนาะ แล้วตลบเอาอีกขอความรู้สึกของเขาอีกนะคะ เขารู้สึกอย่างไรมันเป็นความรู้สึกภายในใจนะคะนี่คือไม่ใช่ความคิดนะคะมาริจะดูถึงความรู้สึกนะคะ feeling ที่เขาเห็นรูปคุณนะคะ9ดาบเกิดขึ้นนะคะโอ้คุณมีความพยายามมากเลย คือคุณมีความพยายามที่จะแบบว่าสวยอ่ะ <laughs> โอ้ sorry คือแบบคุณมีความพยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองสวยนะคะเนี่ยเห็นไหม9ดาบพยายามสุดๆเลยนะคะแล้วเนี่ย แล้วคุณก็สวยขึ้นจริงๆนะคุณดูดีขึ้นนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ คุณค่อยๆตบค่อยๆแต่งไปมันดูสวยขึ้นจากที่เป็นดาบอยู่ที่แบบว่า ไม่ ดูแบบโอ้โทรมเลยอะโทรม โอ้ลิขอโทษนะที่แบบว่ามาลิเห็นภาพแล้วมันดูแบบโทรมๆมันไม่ค่อยสวยอะแต่ทีนี้ภาพเนี้ยมันค่อยดูดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วจนกลายมาเป็นภาพนี้อ่ะคุณคิดดูสิคุณดูดีขึ้นจากมากๆกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนที่เคยแบบว่าดูซิใส่เสื้อผ้าก็สีแบบมองๆไม่สดใส ดูคือมันมีความแตกต่างอ่ะ คุณค่อยๆดีขึ้นสวยขึ้นนะคะ คุณผู้ชายเหมือนกันนะคะคือมันเป็นการปรับบุคลิกภาพแล้วมันดูดีขึ้นแบบเยอะเลยเขาชื่นชมคุณนะคะมันมีความรู้สึกลึกๆภายในว่า ดูดีขึ้นนะ อะไรอย่างนี้นะคะมีความชื่นชม โอ้ ยขอโทษอีกครั้งค่ะ คือแบบมันไม่มีที่ตั้งกล้องเดี๋ยวมันต้องแบบ จัดสถานที่ใหม่ต้องขอโทษอีกครั้งกับคุณกองที่2ด้วย อาจจะให้ตกใจ อ่ะ แล้ว ขออีก3ใบนะคะเขาคิดว่าไงต่อตอนนี้จะเป็นความคิดนะคะ แล้วเขาคิดว่ายังไงนะคะกับการที่เราไปทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ พอเห็นรูปเราแล้วนะคะ หมดตังไปเท่าไหร่ละเนี่ย <laughs> 6 เหรียญขึ้นนะคะแล้วจ่ายตังไปเท่าไหร่ละเนี่ย แต่ก็มันก็เป็นการซื้อความสุขของคุณได้นะก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เห็นคุณมีความสุขดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรก็แบบโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยความคิดของเขานะคะเขาก็คิดว่า เนี่ย จ่ายค่าเสริมสวยไปเท่าไหร่ล่ะแต่มันก็ดีนะทำให้คุณดูดีขึ้นนะคะมันดูแตกต่างจากกว่าแต่ก่อนมากเลยมันก็คุ้มแหละอะไรอย่างนี้นะคะสั้นๆเนาะเป็นข้อความสั้นๆแบบนี้เลยนะคะที่เขามีความรู้สึกแล้วก็คิดถึงรูปภาพของคุณที่คุณไปเสริมสวยมานะคะโอเคขอบคุณมากสำหรับคุณกองที่2นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกับคุณกองที่3สนุกสนุกกันนะกด Subscribe และแชร์ให้กับ Mali Love Tarot Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อคนกองที่3สำหรับคนที่เลือกรูบิด รูปนี้นะคะ รูบิดรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันนะคะว่าคุณส่งรูปอะไรไปให้เขานะ หรือว่าตอนที่คุณส่งรูปภาพเนี่ยไปให้เขาเนี่ย เขาเห็นแล้วเขารู้สึกอย่างไร โอ้โห ดูจริงจัง ดูอ่านหนังสือนะ ดูเป็นคนขยัน คุณอาจจะอยู่ในร้านหนังสือ แล้วคุณก็อาจจะแบบว่า เนี่ยฉันมาซื้อหนังสือนะ ฉันมาซื้ออุปกรณ์การเรียน ฉันมาแบบมาหาตำราอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบกำลังอ่านหนังสืออยู่ หรือว่าจะเป็นภาพที่แบบอยู่ในร้านหนังสือ เป็นภาพที่หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านอย่างนี้นะคะ ก็ได้เช่นกันเนาะ ดูเป็นคนขยันหาความรู้นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ทำคะแนนเก่งนะคุณเนี่ย <laughs> เป็นคนที่ทำคะแนนเก่งอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ อันนี้คือแบบสุดๆเลย คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา แล้วตอนนี้เหมือนกับว่าภาพที่คุณส่งมาน่ะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะกำลังหาวิธีการอะไรสักอย่างนะคะ อาจจะหาวิธีการทำกับข้าว หรืออาจจะหาสถานที่ท่องเที่ยว หรืออาจจะต้องการหาความรู้อะไรสักอย่างนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณก็เลยเจอแล้วนะคะ คุณก็เลยเจอแล้วนี่ไงหนังสืออันนี้ที่แบบฉันตามหามันนานอะไรประมาณนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่า คุณเจอแล้ว คุณเจอสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะคะ แล้ว เขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสำคัญกับเขา มีอิทธิพลกับเขามากๆเลยนะคะ ใช้ไพ่ชุดไหนดี แล้วเขามีความรู้สึกยังไงอีกนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ โอ้โห รักค่ะ รักล้นใจเลยนะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ เนี่ย รักสุดๆเลย 10 ไม้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามมากเลยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เขาอยากจะมอบความรักนี้ให้กับคุณคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสำคัญกับเขา เขารู้สึกว่ามีความดีใจนะคะ ดีใจที่คุณได้เจอสิ่งที่คุณต้องการแล้ว แล้วคุณก็แบบถึงแม้ว่าคุณจะแบบว่าไม่ได้ไปหาคำตอบหรือหาอะไรก็ตาม แต่คุณแบบแค่นั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ย มันทำให้แบบ เขารู้สึกว่าเขาชื่นชอบคุณน่ะ นะคะ ชื่นชอบคุณ หรือคุณอาจจะกำลังนั่งดูรูปภาพดูอัลบั้มอะไรก็ตามนะคะ ภาพที่คุณส่งไปให้เขาอ่ะ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสำคัญกับเขา แล้วเขาก็รู้สึกรักและชอบคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะพยายามที่จะจีบคุณหรือว่าให้คุณมาเป็นเจ้าหรือให้เขาอ่ะเป็นเจ้าของของคุณให้ได้เลยนะคะถ้าคุณยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยเขาจะพยายามที่จะ เอาคุณมาเป็นแฟนให้ได้ให้เอาคุณมาแบบ ให้คุณรู้ว่าเขาชอบคุณ มันมีความรู้สึกรักในข้างในความรู้สึกลึกๆคือแบบรักแล้วก็อยากจะจีบอยากจะแบบ ให้คุณรู้ว่ารักนะคะ แล้วเขาคิดว่าอย่างไงนะคะ สองดาบเกิดขึ้นแต่เขาก็ยังไม่กล้านะคะ ยังไม่ได้กล้ากับความสัมพันธ์นี้นะคะ รูปภาพที่คุณส่งมาทำให้เขาคิดว่านะคะอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอา เหมือนคุณจะให้เขาเลือกช่วยเลือกอะมารีมองแล้วอะ หรือบางทีเขาอาจหรือบางทีอะเขาอะ ต้องการที่จะ ได้อะไรสักอย่างได้หนังสือซื้อหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปซื้อของหรือว่าซื้อไดอารี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยอาจจะให้คุณอะเป็นคนที่ ไปช่วยให้ ไปให้เขาช่วยดูนะคะ ไปร้านหนังสือให้หน่อยไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วทีนี้คุณก็อาจจะส่งรูปมาให้เขาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วทีนี้ให้เขาช่วยเลือกอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็แบบ จะต้องเป็นคนที่แบบเลือกอันไหนดีนะ เลือกอันไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเขาก็ส่งรูปให้คุณเนี่ยคุณชอบอันนี้ไหมหรือว่าคุณชอบอันนี้ไหมหรือว่าตัวคุณผู้หญิงเองตัวคนที่ไปอ่านหนังสือไปซื้อหนังสือเองนะคะ หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับหนังสือก็ได้นะคะไปดูแล้วทีนี้ก็แบบเอ๊ะจะเอาอันไหนดีตัดสินใจไม่ได้นะคะแล้วก็แบบมาให้คุณช่วยตัดสินใจนะคะ แต่ว่า มันก็จะสลับกัน มันพลังงานมันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะอาจจะมีใครให้ใครช่วยเลือกนะคะแต่ว่าณขณะเนี้ยตัวเขาอ่ะ จะไม่ได้เลือกนะคะจะให้คุณเป็นคนเลือก นะคะเพราะโลกทั้งใบคือมีแค่คุณนะคะและคุณก็เป็นคนสำคัญนะคะไม่ว่าเขาจะต้องการ ซื้อหรือว่าคุณจะต้องการซื้อของชิ้นนั้นนะคะสมมุตินะคะสมมุติว่าต้องเลือก ของสิ่งนั้นที่คุณแบบถ่ายรูปส่งมาให้นะคะมีหนังสือ2เล่มอย่างเงี้ยนะคะน้อยที่สมมตินะมันมีหนังสือ2เล่ม อาจจะเป็นเขาที่ต้องการซื้อหรือว่าคุณที่ต้องการซื้อก็ได้นะคะแต่คนที่จะเลือกอ่ะเขาจะให้คุณเป็นคนตัดสินใจเขาจะให้คุณเป็นคนเลือกนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นความรู้สึกนึกคิดของเขาจากการที่คุณส่งรูปมาให้เขาขอบคุณมากสำหรับกลุ่มกองที่2นะคะกด Subscribe และแชร์ให้กับ Mali Love Tarot Channel ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ